ครับกลับมาพบกับเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิม อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอนำเสนอนะครับ เครื่องรางแบบพกพานะครับ วันนี้นำเสนอของหลวงพ่อรุ่งนะครับ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันถึง4เล่มเลยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทักทายกันเข้ามาติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ต้องการดูรายละเอียดตรงไหนนะครับ ก็โทรหรือแอดไลน์มาได้ครับผมโทรมาได้นะครับผมที่เบอร์ 061 059 1663 นะครับไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับแอดไลน์มาได้นะครับ มาชมเล่มแรกนะครับ เล่มนี้นะครับ ทำจาก ด้ามทำจากเขาเก้งนะครับผม ครับความยาวนะครับของเขาอยู่ที่5นิ้วนิดๆนะครับ ความยาวฝักลมด้ามเห็นไหมครับ นี่ครับ ทำจากเขาเก้งนะครับ มาเหลานะครับ แล้วก็กันรัดด้ามตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ ด้ามไม้นะครับด้ามเก้งเขาเก้งฝักไม้นะครับ รัดด้วยปีเนียมนะครับ ฝักรัดด้วยปีเนียมนะครับ ดู ไม้นะครับ ดูสีไม้ดูการยุบการแห้งของไม้นะครับ <coughs> ไม้ที่เขาผ่านการเวลามานานนะครับ ท่านใด สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับผม นะครับ ใบมีดนะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่2นิ้วนะครับ ครึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นลายเล็บจิกนะครับสีมาเปลวเพลิงนะครับ สันมีดหนานะครับ มีตะกรุด3ดอกนะครับผม หรือว่า3กษัตริย์นะครับ เงินทองนาคนะครับ นี่นะครับ ลายสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ สันมีดนี่หนามากเลยนะครับ เหมาะสำหรับนะครับพกพาติดตัวไปได้นะครับผม ท่านหญิงท่านชายนะครับ ติดตัว นี่นะครับ ตัวไหนสนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ มาชมเล่มที่2นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เช่นกันนะครับ เกือบ5นิ้วนะครับผม นี่ครับ ความยาวฝักรวมด้ามนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ กันรัดตรงนี้รัดด้วยปีเนียมนะครับ ปลายด้ามนะครับ กันรัดด้ามตรงนี้ก็เป็นปีเนียมนะครับ เป็นฝักไม้ ฝักรัดด้วยหวายนะครับ นี่นะครับ มาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อความ เหนียวแน่นนะครับ ไม่ให้ฝักชำรุดง่ายนะครับ เห็นไหมครับ ใบมีดยาวอยู่ที่2นิ้วเกือบ3นิ้วนะครับเล่มนี้เห็นไหมครับ นะครับเป็นเสมาครึ่งใบนะครับ เป็นลายของหลวงพ่อรุ่งนะครับ นะครับ เป็นลายเล็บจิกนะครับ ฝังตะกรุดนะครับ3ดอก5ดอกนะครับ เสมาครึ่งใบนะครับ ข้างแน่นนะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับ มาชมเล่มที่3นะครับ เล่มนี้จะเป็นทรงหันหมากนะครับ ความยาวนะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่7นิ้วนะครับ ด้ามทำด้วยเขาเก้งเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เจาะนะครับ ช่างเขาเจาะนะครับ ไม่ใช่เราเจาะนะครับ มาเดิมๆนะครับ เจ้าของมีดเดิมๆเก่าๆรุ่นแรกนะครับ ที่เจาะเนี่ยนะครับ ทำจากเขาเก้งนะครับ กันรัดด้ามตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะครับเหล็กขาว ฝักรัดด้วยหวายนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับ หวายถักนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ใบมีดดำนะครับผม เล่มนี้ไม่มีตะกรุดนะครับ ครับเป็นทรงหันหมากนะครับ อยู่ที่3นิ้วครึ่งนะครับใบมีดนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม มาชมเล่มสุดท้ายนะครับ เล่มนี้จะ คลิปนี้จะทำสั้นๆนะครับ อยู่ที่8นิ้วเกือบ9นิ้วนะครับฝักรวมด้ามนะครับ ตรงนี้รัดด้วยทองเหลืองนะครับ กันรัดด้ามตรงนี้ด้วยปลอกรัดด้ามนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ ฝักรัดด้วยหวายนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวของใบมีดเกือบ5นิ้วนะครับ4นิ้วครึ่งนิดๆนะครับ มีตะกรุด1ดอกนะครับ นี่ครับทรงนะครับจะเป็นชายธงนะครับ นี่นะครับ ใบมีดมีความคมนะครับ ข้างแห้งนะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับมีตะกรุด1ดอกนะครับสันมีดหนานะครับ นี่ครับเผื่อท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ โทรมาได้นะครับผมที่เบอร์ 061-059-1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับไลน์เบอร์เดียวกัน ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ